ให้ทุกคนได้ยินได้ฟัง วันปรณา <coughs> พอที่เข้าใจในการฟังธรรม การอยู่ร่วมกันของภิกษุ ด้วยเหตุในสมัยพุทธกาล ความเข้าใจผิด ถ้าไม่พูดกันแล้วจะมีความสุข เจริญในธรรม ที่ป้องกันการขัดแย้งทะเลาะวิวาทในพรรษา แต่พระศาสดาพระองค์เปรียบเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เห็นไหม คนไม่คุยกันเหมือนสัตว์ นี่คือคำดำรัสคำตรัสของพระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่เราแต่งเติมนะ เห็นไหมเวลาพูดพระพุทธเจ้าสอนพระนะ สอนแรงมาก สอนตรงไปตรงมา ถ้าสำหรับพระที่หัวดื้อ พระ ที่ไม่รู้จักธรรมะนะ พระองค์ก็จะแทงเข้าไปตรงนี้เลย ให้มีสติสะดุ้งกลัวเลยต่อความผิด ให้ระลึกได้เลยว่ามันไม่ควรเลย ไม่ใช่คำหยาบนะ เปรียบถ้วยด้วยเหตุผล เปรียบด้วยเหตุผล สัตว์เนี่ยมันพูดกันไม่เป็น นี่เหมือนคน มันเลยไม่รู้เรื่อง มันจึงฟัดกันเอาเห็นไหม เหมือนสุนัขเนี่ย ฟัดกันเอา ฟัดกันเอา เพราะไม่รู้เรื่อง แมวอย่างเงี้ย ฟัดกันเอา มนุษย์ก็เหมือนกันนะทีนี้ ไม่ใช่แต่พระนะ เราลองคิดพิจารณาดูว่าตัวเราเองอยู่บ้านเดียวกัน ชายคาเดียวกัน พี่น้อง วงตระกูลเนี่ย มีหน้าบึ้งตึงต่อกัน ไม่พูดกันแรมปีแรมเดือนหวังว่าจะดีขึ้นหนักกว่าเดิมเห็นไหม บางคนเก็บกดอดไม่ได้กันยิงพ่อยิงแม่ตาย ฆ่าพี่ฆ่าน้องตาย ก็เพราะไม่พูดกัน การไม่พูดเนี่ยมันร้ายแรงมาก แต่โยมรู้เท่าไม่ถึงการเหมือนภิกษุเมื่อกี้ที่พระท่านได้นำมาแสดงกล่าว เข้าใจผิดว่าจะมีความผาสุกในธรรมเจริญในธรรม ไม่ขัดแย้งก็จริงแต่จิตนี่มันแย้ง นี่พระองค์แทงลงไปถึงจิตสภาวะธรรมในจิต ปากไม่พูดแต่จิตมันคุย จิตมันพูด จิตมันลำพึงลำพัน อาตมามีหมู่คณะที่ปฏิบัติธรรมตลอดพรรษาไม่พูดจากัน เวลาโยมไป อยากได้อะไรก็เขียนใส่กระดาษ อาตมาก็ไปเยี่ยมในพรรษาพาโยมไปถวายเทียนพรรษา ปรากฏว่าท่านปิดวาจาหมดตั้งแต่ เข้าพรรษา อาตมาไปกลางพรรษา ก็จะคุยรู้เรื่องเลยเขียนจนเหนื่อย ทุกข์กว่าเดิม เพราะไม่รู้เรื่อง โยมไปก็ ไม่สามารถจะสื่อสารกันได้ ท่านก็เขียน เราก็เขียน เนี่ยเจอมาด้วยตัวเองนะ มันทุกข์มากเพราะว่ารำคาญ นะ รำคาญเสร็จที่จะเสร็จธุระไวกลายเป็นสื่อสารไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวตัวท่านเองก็จะต้องมายืนเขียนนั่งเขียนให้เราพระเจ็ดรูปอยู่ด้วยกันไม่คุยกัน เวลาโยมไปหา ศรัทธาไปถวายนู่นมานี่ก็ใช้กระดาษปากกาดินสอเขียน ซึ่งมาพิจารณาถึงคำดำรัสตรัสสอนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายทำตัวเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ทีนี้มานึกถึงคนครองเรือน คนครองเรือนในหน้าบึ้งตึงขึงใส่กันไม่พูดจากันแต่ทำไมมีเรื่องเดือดร้อนกว่านั้นคือมีการฆ่ากันตาย ผงผางขึ้นมาหยิบสัตตาอาวุธมาทำร้ายกันเพราะไม่พูดกันไม่เจรจากันจึงมีเหตุร้าย ไม่รู้จะแก้ไขยังไงคนไม่คุยกันใช่ไหม เนี่ยพระองค์เปรียบเทียบมันสัตว์เดรัจฉานถือว่า หนักแล้วนะ หนักมากแล้ว แต่เราฟังแล้วไปปฏิบัติชำระจิตใจพวกเรา ยิ่งสามีภรรยาบุตรธิดาพ่อแม่ ที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน ตอนอยากได้ได้นี่คุยกันดีนักนะพอผิดใจมาไม่คุยกันเลยนะ ตัวกรรมใช่ไหม เดี๋ยววจีกรรมมโนกรรมไหมที่เทศบ่อยๆเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้นะมโนกรรม ปิดวาจาไม่พูดอ่ะ ไม่อยากได้ยินไม่อยากคุยด้วยแต่ว่าจิตมันคุย ใจมันวาดมโนภาพไง คิดไม่หยุดนะ บางคนคุ้มข้างระเบิดออกมานะตูมตามมันสาดตาอาวุธเหวี่ยง ใส่หัวกันเลยก็มีอุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะ ใช่ไหมลองพิจารณาดูนะ คำสอนพระพุทธเจ้า สอนแบบให้สตินะพระองค์ไม่ได้โกรธพระสาวกแต่เปรียบเทียบ ให้พระสาวกเหล่านั้นมีสติ พูดจากันดีกว่า เมื่อท่านทั้งหลายไม่พูดจากันพระองค์ทรงเมตตาอีกให้ปรนนา ซึ่งกันและกันเห็นไหม ด้วยได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังมา มันจะได้ไม่มีอาบัติอาบัติทุกกฎรับยังไงอาบัติเป็นอย่างนั้น เห็นไหมปรับโทษไว้เยอะนะทุกข้อเลยอาบัติ รับแบบไหน คุณก็ปลงอาบัตินั่นแหละ มันจะได้หมดโทษเห็นไหม ถ้าไม่มีเหตุพระองค์ก็ไม่บัญญัติในการปวารณา ด้วยเหตุนี้แหละทำไมถึงให้ปวารณากันทีนี้อย่างลึกไปถึงสภาวะจิตนะโยม วันนี้พระได้อบรมตอนบ่ายไปแล้ว จิตถ้าไม่สงบจิตมันฟุ้งทีนี้เวลาไปนั่งสมาธิ ตัวสัญญา ในอารมณ์เรานั้นมันจะผุดขึ้นมามากเลยหลับตาปุ๊บมาปั๊บทันทีถ้าไม่หลับตาก็เบาถ้าหลับตาเมื่อไหร่ ชัดแจ้งแดงแจ๋เลยอารมณ์ขุ่นมัวชัดเจน รุ่มร้อนในอารมณ์ เพราะว่าไม่ได้ปลดปล่อยอารมณ์ออกไป ไม่ได้สลัดออกด้วยวาจา แล้วก็ปิดกั้นตัวเองไว้โกรธเกลียด ไม่พอใจที่ได้เห็นได้รู้ ก็เลยไม่รู้ว่า จะปลดปล่อยอารมณ์ยังไงเมื่อไม่พูดกัน เมื่อไปภาวนาไปธุดงค์ไปจาริกแสวงบุญต่างๆเมื่อออกพรรษาแล้วพระก็ต้องไปธุดงค์จาริกในหัวเมืองต่างเมื่อไปอยู่คนเดียวลำพังนี่แหละสำคัญ เวลาจะภาวนาจะเดินจงกรมนั่งสมาธิจิตพวกนี้จะฟุ้งขึ้นมา ด้วยสัญญาในจิตนี่แหละมโนกรรมนี่แหละมันเกิดขึ้นจากความคิดภายในจิตพวกเรานะปรุงมันแต่งตลอดเวลา ไม่สามารถจะละได้ ถ้ากลับไปสารภาพผมไม่พอใจคุณนะ วันนี้เป็นวันเปิดโอกาส ให้ซึ่งกันและกันได้ บอกกล่าวสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้เห็น พอใจไม่พอใจมากน้อยแค่ไหน รูปที่ ได้ยินได้ฟังก็จะมีสติน้อมรับคำตำหนิติเตียน ยอมให้สั่งสอนหรือบอกทางที่ดีทางที่ถูก เมื่อมีคนตำหนิติเตียนไม่พอใจกิริยานั้นๆแล้ว ก็เป็นการช่วยเตือนตนโบราณเขาว่าผงเข้าตาเราไม่สามารถจะออกได้ ก็ต้องอาศัยบุคคลอื่นช่วยเอาออกหรือไม่ต้องมีกระจกมาส่อง เพื่อจะเห็นผงที่เข้าตามันเล็ก เท่าปลายเข็มนั่นเนี่ย เราไม่สามารถจะมองตาตัวเองได้ต้องอาศัย บุคคลอื่นมองหรือถ้าไม่มีใครก็ต้องอาศัยกระจกสะท้อน ถึงจะเห็นฝุ่นเล็กๆละอองนั้นที่มันเข้าตาชั้นใด เราก็ต้องอาศัยพึ่งพาเพื่อนที่อยู่ร่วมกันนั่นแหละเพื่อนพรหมจรรย์ ต้องอาศัยเตือนเรา ให้สติเราจะได้มีจิตระลึกได้อะไรผิดอะไรถูกได้แก้ไขเมื่อออกพรรษาแล้วจาก หมู่คณะไปธุดงค์เนี่ยมันไม่มีสัญญาพวกนี้ ไม่ทำให้จิต ฟุ้งซ่านลังเลสงสัยในการบำเพ็ญเพียร ไม่คาใจนั่นเอง มิฉะนั้นจะคาใจบางทีเพื่อนอาจจะไม่ผิดจริงก็ได้ แต่เราได้ยินได้ฟังคนอื่นพูดมาอย่างนี้ก็ถือเป็นอารมณ์ ก็ปรับ อาบัติคนอื่นไปในใจอย่างนี้เพ่งโทษในใจอย่างนี้นี่แหละคือการไม่พูดเลยไม่มี ความสงบสุขจริงมีแต่ทุกข์นั้นเราลองย้อนเข้ามาเราคลองเรือนกันนะ ญาติโยม ถ้ามีเหตุแบบนี้ลองไปตำหนิตนเองว่ามันไม่ถูกทางเหมือนพระศาสดาสอนพระสาวก เราจะเป็นเช่นสัตว์เดรัจฉานหรือ สัตว์มันไม่ได้คุยกันมาถึงกัดกันทะเลาะกัน แต่เราเป็นมนุษย์ ควรจะปรึกษา หรือพูดคุยกันให้รู้เรื่องแล้วเรื่องจะจบ จะเหตุดีไม่ดีแค่ไหนเรื่องก็จะจบลงในการ ชี้แจงแถลงไขปรับความเข้าใจกันมันก็จะจบเร็ว จะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำ หน้าที่ของใครของมันให้มันถูกต้อง การจะอยู่ร่วมกันต้องอาศัยเปิดโอกาส ตำหนิซึ่งกันและกันได้ชี้โทษซึ่งกันและกันได้ มันถึงจะอยู่ร่วมกันได้ ให้เราสังเกตว่าอยู่ชายคาเดียวกันบ้าง บางบ้านไม่คุยจริงๆนะ เคยประสบการณ์เห็นไม่คุยพ่อแม่กับลูกไม่คุยกันงอน ตุ๊บป่องเดินผ่านก็ไม่เห็นกินข้าวคนละเวลา พ่อกินเวลาหนึ่ง แม่กินเวลาลูกก็กินเวลาหนึ่งบ้านหลังเดียว อาหารคนรับใช้ไปซื้อแม่บ้านไปซื้อมาให้จัดไว้คนละชุดคนละชุดถึงจะวางโต๊ะเดียวกันก็ไม่มานั่งร่วมวงกัน สุดท้ายก็มีปัญหาบ้านแตกสลายขาด เพราะไม่เจรจาไม่พูดคุยกันอันนี้ก็มีเหตุนะเคยประสบด้วยตนเองมา ถ้าเราจะเป็นอย่างนี้อยู่เราก็ย้อนเข้ามาสอนตนนะ ออกพรรษาแล้วเราจะได้มีแต่สิ่งดีๆ เปิดอกคุยกันทนุบำรุงจิตใจกันพูดคุยกัน ด้วยความเมตตาซึ่งกันและกันคนผิดก็ยอมรับให้ตำหนิได้สอนได้ชี้ทางได้บอกทางได้ คนถูกก็มีเมตตาในการพร่ำสอนชี้แนะบอกทาง อันนี้อาจจะเกิดความรักที่แท้จริงความรักที่บริสุทธิ์ แม้แต่เวลาพลัดพรากจากกันไปก็มีอะไรวันคิดถึงกันก็โทรหากันได้พูดคุยได้ทางโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มีออนไลน์ พูดคุยกันได้ทุกวันทุกเวลาดึกดื่นเที่ยงคืนตีสองยัง สามารถพูดคุยกันได้ อันนี้แหละพระองค์ทรงตำหนิพระสาวกเราเป็นปุถุชน คนครองเรือนก็นำไปพัฒนาพิจารณาว่าจะใช้ระบบใดในบ้าน ถ้าเมื่อพระศาสดาสอนพระสาวกแบบนี้แล้วเกิดผลดีแล้วต่างคนก็ไปเป็นเพียรสุดท้าย ความสามัคคีเนี่ยไม่มีโทษต่อพระสงฆ์เหล่านั้น อยู่มาเนิ่นนานมาเป็นเพียงกันแล้วได้มรรคผลนิพพานเห็นไหม เนี่ยใจสะอาดใจบริสุทธิ์แล้วบำเพ็ญเพียรจิตรวมเป็นสมาธิ บรรลุธรรมได้มรรคผลนิพพานได้เข้านิพพานเลยเห็นไหม อันนี้แหละเราทั้งหลายเมื่อเราครองเรือนกันอยู่ก็จริงภาระหน้าที่มันก็เยอะ ถึงจะเยอะก็ให้บุคคลรอบข้างเช่นสามีก็ดีภรรยาก็ดี บุตรธิดาก็ดีหรือมีพ่อแม่อยู่ก็ ปรึกษาท่าน ให้กำลังใจกันก็ดีซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข เป็นบ่อกเกิดแห่งความรักความเมตตาทนุถนอมให้กำลังใจ จะทำอะไรก็มีเพื่อนที่ปรึกษาดีกว่าไม่มีคนให้คำปรึกษา นั้น เจตนาปิดกั้นนี่แหละเป็นทุกข์ที่สุดเพราะไม่ได้พูดไม่ได้คุย พระศาสดาไม่ได้มองเหมือนพวกเรามองนะ พระสงฆ์เหล่านั้นบอกมีความสุขดีพระเจ้าค่ะ ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเลยพวกเธอสุขอยู่ในธรรมอันใดหรือ อยู่ในธรรมที่ไม่พูดคุยกันพระเจ้าค่ะโอ้พระองค์ทรงเห็นโทษหนักเลยเห็นไหม แต่ถ้าเป็นปุถุชนธรรมดาพวกเราเออดีนะมันไม่คุยกันไม่ทะเลาะกันสงบดี แต่ใจเคยสงบไหมจริงๆแล้ว ใจเคยนิ่งไหมใจเป็นกุศลไหม ใจที่มันบอกสงบไม่พูดกันนะแต่สีแดงแสดงออกมาทางตานั่นน่ะ ตาปนตาเหลือก เป็นปลาเขาเรียกปลามีขาเรียกอะไรนะ ปลาตีนใช่ไหม เวลามองหน้ากันปูดออกมาอย่างนั้นเห็นไหม ไม่เคยไปเจอที่สมุทรสาครนะมันตาเหลือกๆมีขาด้วยวิ่งได้ด้วยเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นแสดงออกทางตาก็ตาปูดออกมา ถึงไม่คุยอ่ะเบะปากใส่อย่างเงี้ยเอา กิริยาประชดประชันอย่างเงี้ยมันออกมาจากไหนออกมาจากจิตทั้งนั้นเลย มันไม่ได้ออกจากปากก็จริงออกมาจากจิตการแสดงกิริยาต่างๆพวกเราเลยเปรียบเทียบเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน เห็นไหมโยมหนักไหม หนักนะอย่าคิดว่าพระวัดนี้พูดหยาบนะเมื่อกี้มาจากตำราเลยนะ คำพูดของพระศาสดาซึ่งเตือนสติพระสงฆ์เหล่านั้นตั้งแต่วันนั้น จึงมีการปรนนาซึ่งกันและกันเห็นโทษชี้โทษบอกโทษเหล่านั้น ก็จะได้ ตั้งสติบำเพ็ญเพียร แล้วก็ขอขมากันไม่เพ่งโทษกันต่อไป คารวะกันนอบน้อมต่อกันวันนี้พระสงฆ์วัดเราก็ได้ทำเสร็จแล้วเมื่อตอนบ่ายโมง เป็นประเพณีทุกปีที่พาลูกศิษย์ลูกหาทำ วันนี้ถือโอกาสดีให้โยมได้มารับฟังวันภาวนาคืออะไรไม่ใช่วันออกพรรษานะ ภาวนาคือ แสดงความบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันโดยได้เห็นได้ยินได้ฟังได้รู้ ว่าตัวเราดีไม่ดีอะไรให้ท่าน ชี้โทษได้ประมาณนั้นอ่ะยอมจำนนยอมฟัง ที่จะได้แก้ไขความหมายเป็นอย่างนั้นนั้นเมื่อเรากลับไปครองเรือนอยู่บ้าน ถ้าแม่บ้านไม่พอใจแล้วไม่พูดกับเราเขาเรียกว่างอนใช่ไหมภาษาทางโลก แต่การงอนเนี่ยงอนแบบไหนทีนี้ กิริยาก็ค้อนฟับค้อนฟับมันออกมาจากไหนออกมาจากใจใช่ไหม เราจะรู้ไหมใจข้างในก็คิดอะไรไม่รู้อีกเราสบายใจไหมไม่สบายใจแน่นอนใช่ไหมเพราะไม่ได้คุยกัน เนี่ยภรรยาก็เห็นสามีงอนไม่พูดกับเราเครียดไหมเครียดอยากฆ่าตัวตายเพราะสามีไม่รักมั้งถึงไม่คุยกับเราไปแล้วนะทีนี้ คนถูกงอนก็คิดไปเรื่อง อกุศลแล้วนะ สร้างบาปให้กับใจตัวเองแล้วนะน้อยใจอยากฆ่าตัวตายบางคนขนาดกินยาตายผูกคอตายประชดเพราะไม่คุยกันใช่ไหม เดี๋ยวชี้โทษให้เห็นนะ ทางโลกอะ ชี้โทษให้เห็นชัดๆเพราะไม่คุยกันง้อก็ไม่คุยด้วยไหม ไม่คืนดีด้วยไหมนี่แหละโทษมาจากไหนมาจากใจ เพราะไม่ได้คุยกันนี่โทษอย่างที่เราเห็นได้ในปัจจุบัน แล้วก็เห็นมาแล้วตั้งแต่เกิด มีเรื่องราวเล่าขานกันต่างๆนานา บ้างฆ่าตัวตายกินยาตายโดดตึกตายโดดน้ำตายรถชนตายผูกคอตายกินยาตายมีดกรีดตัวเองตายมีดปักอกตัวเองตาย ประชดเพราะว่าสามี ไม่พูดด้วยหรือว่าภรรยาไม่พูดด้วยน้อยใจบางคนไม่ตายแต่เป็นโรคซึมเศร้าทีนี้ เห็นอาการของจิตออกมาไหมพอเข้าใจได้อย่างโทษที่ไม่คุยกัน มันแสดงออกมาข้างนอกที่นี่เก็บกดภาษาโลกว่าเก็บกด เพราะไม่ได้ระบาย ไม่ได้พูดไม่ได้คุยเกิดความเครียดนั่นเองสะสมไม่มากก็กลายเป็นคน โลกใบเดียวเลย โลกนี้มีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์กับโทษตัวเองนะไม่ดีมั้งไม่ดีมั้งเนี่ย ก็เลยกลายเป็นสะสมอารมณ์ จิตมันก็หมกมุ่นอยู่ความคิดเดิม กลายเป็นโรคซึมเศร้ากลายเป็นโรคเครียดไปหาหมอก็โรคจิตเห็นไหม ยานอนหลับ ยาผ่อนคลายมารับประทานกันนี่มันเหตุจากจิตแล้วนี่แหละ เหตุจากจิตที่สะสมอารมณ์ไม่ได้ระบายออก แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่ดีให้โทษเองอย่างหนักทีนี้ คิดแต่ฆ่าตัวตายประชดให้มันหมดทุกข์ซะเลยนั่นจริงไหมลองเอาไปควรดูนะ ไปตรึกตรองให้ควรกันแล้วถ้าเป็นแบบนี้ตั้งสติกันให้ดีเรายังไงจะต้องคุยกันให้รู้เรื่อง เราก็ควรจะคุยกับคนที่อยากคุยกับเราให้ได้เรื่อง ว่าเรื่องอะไรเราโกรธเขาหรือไม่พอใจเขาเขาจะได้ขอโทษเรา หรือเราก็ให้โอกาสเขาตั้งสติใหม่ เมื่อเราจะขอโทษเขาแล้ว เราก็ควรจะตั้งใจฟังคำสั่งสอนเขาด้วยไม่ว่าสามีภรรยาหรือบุตรธิดา พ่อแม่ก็ตาม ด้วยความเมตตาอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันแล้วจะมีโลกที่มีสุข มีแต่ความเจริญงอกงามไพบูลย์ การงานธุรกิจการค้าครอบครัว จะไม่ตกต่ำจะทำให้รุ่งเรืองสว่างไสว ใครเห็นเขาบ้านนี้มีความสุขเหลือเกินเนาะ หน้าเบิกบานดีจังมีแต่รอยยิ้มแปลว่าบ้านเราเนี่ยคงไม่มีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจเนาะเนี่ยคนจะชื่นชมสรรเสริญสังคมยกย่อง นี่แหละบุญที่จะได้ กำลังสติปัญญาเนี่ยพาเรามีแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ กายวาจาใจก็บริสุทธิ์ความคิดอะไรก็คิดเป็นประโยชน์ไม่มีโทษกับใคร เมื่อคิดจะทำอะไรสิ่งใดก็ไม่เศร้าหมองไม่มัวหมองพูดตรงไปตรงมา บุคคลที่จะร่วมการค้าธุรกิจก็ร่วมมือได้ง่ายเชื่อใจ ไม่ปิดบังไม่ปิดกั้นเป็นคนเปิดเผยนะมันแสดงออกมาหมดนะ เรื่องสภาวะจิตถ้าบริสุทธิ์แล้วเนี่ยไม่กระเดื่องกระด้าง ไม่แอบพูดไม่กระซิบกระซาบพูดตรงไปตรงมาเปิดเผยซึ่งกันก็จะทำให้สื่อสารกันได้ง่าย ความไว้วางใจก็จะเกิดขึ้นในการทำงาน ร่วมกับคนอื่น สังคมมันจะย่องยินดีแซ่ซ้อง เพื่อนบ้านเพื่อน <coughs> ร่วมโลกก็จะโมทนาสาธุยินดีในตระกูลนี้ครอบครัวนี้ หญิงคนนี้ชายคนนี้ลูกคนนั้นคนนี้ก็มีแต่ความดีไหลเข้ามาสิ่งที่เราไม่ได้ปรารถนาเพราะมันแสดงอาการที่ดีซึ่งกันและกันในครอบครัวแล้ว เขาย่อมแสดงออกไปสู่สังคมภายนอก ให้เรามาเคอะเขิน เดินไปไหนแบบหน้าชื่นตาบาน แต่งกายก็ใส่ใจตัวเอง ประดับประดาด้วยเครื่องตกแต่งอย่างมีค่าได้เพราะว่า ไม่เป็นคนสุรุ่ยสุร่ายไม่ปิดกั้นปิดบังไม่ไปทำผิดคิดทรยศสามีภรรยาซึ่งกันและกันไม่ใช้จ่าย แบบไม่มีเหตุผล สร้างตนให้เกิดประโยชน์คิดอะไรใครควรปรึกษากันหันหน้ามาคุยกันพูดกันก่อนจะใช้ จ่ายลงทุนสร้างนู่นสร้างนี่เป็นการดี เราจะอยู่ได้ก็เพราะว่ามีความสามัคคีกัน เมื่อไปไหนเมื่อไหนก็แจ้งกันบอกกันนี่เหมือนพระจะออกพรรษาเนี่ยออกภาวนาเสร็จแล้วก็เกิดมีเดินทางไปใกล้ไกลก็ไม่ข้องแวะไม่เกี่ยวข้อง ไม่มีอะไรสงสัยในหมู่ในคณะ แล้วผู้ที่จากไปก็จิตสงบ เพราะได้พูดคุยกันแล้วตกลงกันแล้วอโหสิกรรมกันแล้วไม่เพ่งโทษกันแล้วที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังมาก็กระจ่างชัดแจ้งแล้ว ได้พูดคุยกันไม่มีอะไรคาใจนี่จะเดินธุดงค์ไปนั่งสมาธิใจก็โอ้ย จิตก็รวมไปสมาธิง่าย ปราศจากความวุ่นวายในจิต จิตไม่เศร้าหมองไม่มีอกุศล จิตเมื่อพ้นอารมณ์เศร้าหมองแล้วไม่มีอะไรลังเลสงสัยไม่ฟุ้งซ่าน ทำให้บรรลุธรรมได้เร็วนี่เป็นส่วนหนึ่งที่พระศาสดาห่วงพระสาวกทั้งหลายที่ ไม่พูดคุยกัน3 เดือน ดีที่ไม่ทะเลาะกันแต่ใจมันวุ่นวายพระศาสดาไม่ได้มองแบบโลกเขามอง เพราะว่าพระภิกษุทั้งหมดนั้นเป็นปุถุชนอยู่ยังไม่ใช่พระอรหันต์ เลยเข้าใจผิด แต่พระองค์นั้นเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้วสามารถจะรู้วาระจิตบุคคลเหล่านั้นพระสงฆ์เหล่านั้น พระสาวกเหล่านั้นจึงเตือน <coughs> ว่าพวกเธอไม่พูดกันก็จริงแต่จิตของเธอเหมือนสัตว์เดรัจฉานที่ไม่คุยกันย่อมมีโลภโกรธหลงในจิต ย่อมคิดไม่ดีเพ่งโทษคนอื่นเสมอเสมอไม่ใช่ว่าบริสุทธิ์ เพียงภายนอกระงับก็จริงแต่ภายในมันไม่สงบจริง มันมีความฟุ้ง ลังเลสงสัยในหมู่ในคณะในการประพฤติวัดปฏิบัติหมู่คณะ ก็ไปตำหนิว่าเพื่อนไม่ดีเท่าตนเองตัวเองบริสุทธิ์ ไม่เคร่งไม่ <coughs> มีระเบียบวินัยเหมือนตนนั่นกล่าวโทษในใจ ด้วยไปหาองค์นั้นองค์นี้ก็บอกว่าองค์นี้ปฏิบัติไม่ดีนั่นก็ไม่ดี กลายเป็นคนนินทาซึ่งกันและกัน กลายเพ่งโทษซึ่งกันและกันเนี่ยตัวนรก ตัว <coughs> มารอารมณ์ตรงนี้ ตัวปรุงตัวแต่งใน โลภในโกรธในหลงเห็นไหม ไฟกิเลสตัณหาราคะอุปาทานมันอยู่ในจิตเรา มันไม่ได้อยู่กับเพื่อนเรานะอยู่กับจิตเราพระองค์ทรงเห็นว่าจิตพระภิกษุเหล่านี้ไม่สงบจริงจึงให้ภาวนา บอกกล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันพูดสิ่งใดถ้ามันผิดก็รับสิ่งนั้นเสีย เมื่อรับสิ่งนั้นแล้วก็รับด้วยความ นอบน้อม แล้วผู้ชี้โทษก็ชี้โทษด้วยความเมตตาสั่งสอนซึ่งกันและกันเรื่องก็จบลง อันนี้เป็นเหตุให้มีวันปรณาถึงเราได้มาฟังกันวันนี้อธิบายพอเข้าใจขยายความให้มาก <coughs> เราจะได้นำไปปฏิบัติถึงการครองเรือนก็นำไปใช้ได้ นำปฏิบัติกันได้พระท่านก็บริสุทธิ์ได้เพราะว่าพูดคุยกัน นั้นเราครองเรือนอยู่ก็ควรจะพูดคุยกันเจรจากันอย่าหันหลังให้กันอย่าบึ้งตึงให้กัน ยังไงก็อยู่ด้วยกันจนตายนั่นแหละ <coughs> ถ้าไม่คุยกันจนตายนะ <coughs> ต่างคนต่างลงนรกนั่นแหละ <coughs> เพราะจะไปคุยกับใครได้ เวลานายนิยบาลไปสอบ ไปสอบถามก่อนตายทำอะไรมาก็ต้องถามเรื่องส่วนตัวเรานี่แหละ โกรธสามีอยู่โกรธภรรยาโกรธลูกโกรธพ่อโกรธแม่อยู่แล้วทำไมไม่คุยกัน ไม่อยากคุยรังเกียจเห็นไหม รังเกียจไม่อยากคุยเพราะโกรธใช่ไหม อ้าวลงนรกเลยไม่ต้องไปสวรรค์แล้ว เห็นไหมล่ะโทษ อันนี้โทษแบบปุถุชนที่ต้องลงนรกพระเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะที่ ท่านนำมาแสดงถ้าเกิดไม่ใช้อุบายภาวนาซึ่งกันและกันก็มีส่วนนะโยม มีส่วนที่ต้องลงนรกเพราะจิตในนั้น ของแต่ละ <coughs> รูปแต่ละองค์นั้น ยังเป็นปุถุชนอยู่ย่อมมี คำครหาหมู่คณะเพ่งโทษหมู่คณะในจิตอยู่ ด้วยความลังเลสงสัยอยู่ ก็จะทุกข์จนวันสุดท้ายชีวิตนั่นแหละ เพราะไม่ได้รับทราบข้อกล่าวหาไม่ได้พูดจามันก็เลยมีความ กำหนัดยินดีอารมณ์นั้นๆปรุงแต่งสงสัย มันเลยไม่สิ้นสุด จิตเลยไม่หลุดพ้นอันนี้ก็เป็นเหตุมาขยายเตือนให้ญาติโยมได้นำไปพัฒนา ให้นำไปชีวิตนำไปใช้กับชีวิตประจำวันย่อมเป็นผลดีไม่ว่าทางโลกทางธรรมก็ตาม ธรรมของพระศาสดาเนี่ยคู่โลก เป็นธรรมเหนือโลก คือเหนือนิสัยของปุถุชนทั่วไปในความหมาย เพราะปัญญาของพระพุทธเจ้าปัญญาของพระสงฆ์ผู้เป็นอรหันต์ไม่มีกิเลสแล้วย่อมเห็นโทษแม้กิเลสเพียงน้อยนิดน้อยนิดนะพระองค์เปรียบเสมือนว่าฝุ่นเข้าตาตัวเองไม่สามารถมองได้ ต้องอาศัยคนอื่นช่วยออกให้ โบราณก็นำไปใช้สอนลูกสอนหลาน คำนี้แหละก็มาจากคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นกำเนิดคำพูดจากพระศาสดา นั้นเราต้องให้คนอื่น ชี้โทษเราได้ด้วย เราจะได้มี สติปัญญาที่ดีเผื่อเราหลงผิดคิดผิดปฏิบัติผิดมันก็จะได้ช่วยเราให้เร็วขึ้น ไม่เสียเวลาเปล่า ก็ต้องขอบคุณผู้มีเมตตาที่ชี้ทางชี้โทษให้เราเห็นโทษตัวเอง เมื่อเห็นโทษแล้วก็แก้ไขต้องขอบคุณผู้มีเมตตากับเราด้วยนั่นคิดอย่างนั้นเห็นไหมโทษเราไม่มี ผู้ที่ชี้โทษก็มีเจตนาดีเพราะเป็นห่วงเรานั่น คำว่าเป็นห่วงก็คือมีความเมตตาต่อเรานั่นเองนั่น เมื่อภิกษุทำกันได้เราเป็นสามีภรรยาบุตรธิดา พ่อแม่แล้วก็ควรจะทำให้กัน ซึ่งได้รับความบริสุทธิ์ซึ่งกันและกันได้ครอบครัวจะได้สมบูรณ์ ตื่นเช้าก็ยิ้มเห็นหน้ากันตอนเย็นก็ พูดจาพาทีปรึกษาพรุ่งนี้จะทำอะไรวันนี้ไปทำอะไรบ้างก็เล่าสู่กันฟังได้ ไม่แคลงใจไม่ให้คาใจด้วยได้รู้ได้ยินได้เห็นได้ฟังมาก็ตาม อย่าเพิ่งไปเชื่ออย่าไปคนหูเบา อย่าเอาแต่อารมณ์ เดี๋ยวเราจะมีความสุขความเจริญเราวันนี้ขอโมทนาบุญ ให้ทุกท่านได้มีความผาสุกท้ายพรรษา ราตรีสุดท้ายก็ขอให้ท่านจงเก็บเกี่ยวบุญเก็บเกี่ยวกุศล ที่ได้ยินได้ฟังได้ปรารภมา ได้ฟังธรรมตลอดไตรมาสถือว่าเป็นผู้มีบุญมาก ขอให้ท่านจงเกิดจักขุญาณโสตญาณฆานญาณชิวหญาณกายญาณ มโนทวารญาณทั้งหลายจงเกิดแก่ท่านจงเป็นผู้ดำริชอบปฏิบัติดีมีความสุขตลอดทุกเมื่อเทอญเจริญพร